วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องสระเอา สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้นะคะ ครูแมงปอก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องสระเอาค่ะ เอ๊ะสระเอา สังเกตดูนะคะ จะมีทั้งสระเอและสระอา มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ความรู้เรื่องสระเอา สระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะเด็กๆ เพราะว่าออกเสียงอะแล้วก็เหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ สำหรับสระเอาจะประกอบไปด้วยสระเอที่เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอาที่เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่าเบา ต่อไปเรามาดูการเขียนสระเอาที่ถูกต้องกันค่ะ วิธีการเขียนสระเอานะคะ แบ่งเป็นสองตัว ตัวแรกก็คือสระเอที่อยู่ด้านหน้าพยัญชนะ เราจะเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปค่ะ ต่อมาสระอานะคะ ที่อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น เราก็จะลากเส้นจากด้านบนลงมาข้างล่างตามลูกศรและภาพที่คุณครูโชว์ให้ดูตอนนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอากันนะคะ คำแรกค่ะ กอไก่สระเอาสะกดว่า กอเอาเกา ขอไข่ลอลิงสระเอาสะกดว่า ขอลอเอาเขา ขอไข่กับลอลิงเป็นพยัญชนะต้นควบกล้ำนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ปอปาสระเอาและวรรณยุกต์เอกสะกดว่า ปอเอาเปาไม้เอกเป่า คำนี้อ่านว่า เกา ถ้าใส่ไม้เอกก็จะเป็นเก่านะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า เป่า ใส่ไม้เอกก็เป็นเป่าค่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำที่มีสระเอากันนะคะ คำแรกค่ะ เตา สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ ตอเอาเตา เรา รอเอาเรา เหมา หอมอเอาเหมา เครา คอรอเอาเครา เหงา หองอเอาเหงา ต่อไปค่ะ เต่า ตอเอาเตาไม้เอกเต่า เก้า กอเอาเกาไม้โทเก้า เหล่า หอลอเอาเหลาไม้เอกเหล่า เท้า ทอเอาเท้าไม้โทเท้า กระเป๋า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานและการสะกดคำแล้วนะคะ วันนี้ครูแมงปอมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกันค่ะ อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนบอกชื่ออาหารที่ประสมสระเอาค่ะ พร้อมกับวาดรูประบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เอ๊ะ ถ้าคิดไม่ออกว่าอาหารอะไรที่ประสมสระเอา เด็กๆสามารถสอบถามผู้ปกครองได้นะคะ อย่าลืมทบทวนการสะกดคำและเรียนรู้วิธีการเขียนที่ถูกต้องด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ